สำหรับรถ 230R ป้ายแดงอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ส่งมาหื้อต้อมกระชายดำที่เชียงใหม่ ตอนนี้ผมนะครับได้เดินทางมาทำการรับรถของท่านแล้วนะครับ แล้วก็ขอถือโอกาสนะครับหื้อตางเจ้าหน้าที่เปิ้นนะครับ ทำการแกะเลยนะ ขอเปิ้น สุมาเปิ้นกำ 230R ป้ายแดงนะครับ บ่าเดี่ยวนี้เดินทางมาถึงเจียงใหม่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ต้อมกระชายดำนะครับ เดินทางมารับแล้ว และจากนี้ไปเป็นหน้าที่ผม อันนี้คือคันแรกนะครับ เดี๋ยวคันที่สองตามมา วันนี้นะครับ 20 กุมภาพันธ์นะครับ 20 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ก็ส่งมาจากตลาดไทหนึ่งคันนะครับ 230R นะครับ แล้วก็จะมี 230 อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ เป็นของไอ้เฉินนะครับ ไอ้เฉินนี่คือเปิ้นจะแบกขึ้นมาคนเดียวเนาะ ปะ เดี๋ยวเราจะไปนิ่มซี่เสงครับ เข้าตรงนี้นะครับ นิ่มซี่เสงครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นิ่มซี่เสงครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรับรถหนึ่งคัน มีคำสั่งนะครับ ส่งรถมาให้ผมเลยนะครับ KLX 230R ป้ายแดงหนึ่งคัน เดี๋ยวซอกก่อน ว่ารถมันมีตังใดบ่าเดี่ยวนี้ ฮับรถตังใดครับผม
รถเครื่องมาจากไหนครับแม่
ตลาดไท
รถมาเครื่องอะไรข้างล่างครับผม
ตังลุ่มครับพี่
ครับผม
มา
ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะ
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
เข้าที่ป้อมยามนะครับไอ้
ขอบคุณครับผม เดินทางมาถึงจุดบริการรับสินค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดต่อก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดต่อก่อนว่า บ่าเดี่ยวนี้รถคันที่ว่ามันมีไหน เดี๋ยวก่อนนะ ครับ ตอนนี้นะครับเนาะ ต้อมกระชายดำก็ได้รับคำสั่งนะครับ จากตลาดไทนะครับเนาะ เปิ้นส่งรถมาหื้อคันหนึ่ง 230R นะครับ คันแรก แล้วคันที่สอง 230 เหมือนกัน ป้ายแดงนะครับ แหมคันหนึ่งกำลังจะตามมา แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาฮับรถคันแรกก่อนนะครับ รถของไอ้หงนะครับ ส่งมาจากตลาดไทนะครับ มาลงตี้นิ่มซี่เสงเจียงใหม่ครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ
ครับผม ครับผม
ประชาชนอ้ายก่อน
อ๋อ ได้ก่ะ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดินทางเข้ามาแล้วนะครับ นิ่มซี่เสง รถพี่ รถเครื่อง รถเครื่อง รถเครื่องคันสีเขียว อ๋อ มินิบ่ได้ โอเค เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม นี่นะครับคือรถของท่านนะครับ อยู่ที่นิ่มซี่เสงนะครับ เปิ้นก็แพ็คมาอย่างดีนะพี่เนอะ ก็จะทำการเบิกเลย พี่ผมแกะเลยได้ก่อ มาแกะได้ก่อ แกะได้นะพี่เนาะ เพราะว่าจะได้ถ่ายคลิปเพื่อเปิ้นมาได้ อันเฮามีอย่างแต่ พี่มีอย่างมีดอย่างปาดออกได้ก่อนนะ นะครับผม ทำการถ่ายเก็บเป็นเรคคอร์ดวิดีโอไว้นะครับ สำหรับรถ 230R ป้ายแดงอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ส่งมาหื้อต้อมกระชายดำที่เชียงใหม่ ตอนนี้ผมนะครับได้เดินทางมาทำการรับรถของท่านแล้วนะครับ แล้วก็ขอถือโอกาสนะครับหื้อตางเจ้าหน้าที่เปิ้นนะครับ ทำการแกะเลยนะ ขอเปิ้น สุมาเปิ้นกำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ป้าต่อ
FC
FC ผมจะบอกก็เนอะ ผมอยู่นิ่มซี่เสงนี่สำ ไอ้เกียงยังมีนี่อยู่เนี่ย ไอ้เกียงอะ
ใครก็
ไอ้เกียง ไอ้เกียง สมัยก่อนเนี่ยพี่ผมอยู่นี่ปี38นะผมอยู่เนี่ย ผม
เกียงคนนั้น
สายสาปะคอยอะพี่ผมสมัยก่อนผมอยู่จือฮะเซ็นเตอร์ สมัยนั้น โอเคครับผมมา
230
230R ป้ายแดงนะครับประเดี๋ยวนี้เดินทางมาถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ เนี่ยครับต้อมกระชายดำนะครับ เดินทางมารับแล้ว หน้าเวลานี้นะครับ ผมต้อมกระชายดำทำการรับรถของท่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อย 230R ป้ายแดงครับ ใบแดงๆ เจ้าของซื้อรถมาบัดดี้ขี่นะครับ ซื้อรถมาปุ๊บส่งมาให้ต้อมกระชายดำเลย บัดเดี๋ยวนี้ผมอยู่ที่นิ่มซีเสียงเจียงใหม่นะครับ อยู่กับไอ้ไอเปิลนะครับ เอกสารอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เอกสารของท่านนะครับที่ถ่ายมา เนี่ยครับ เป็นเอกสารใบอินวอยของท่านเนี่ยครับ ก็ตึงบอกว่าผมมามีร้านก็ส่งมากับติ๊กติ๊ก หนึ่ง เจ้าของตีนวิทย์ครับ ขาบะตึง คุมรถมาได้หนึ่งละสองรอบรถต้นมันมา เปิดรอบลึกมันตัดก่อน มันขี่บะปอม่วน นะครับเนาะโช้คอัพก็บ่ได้ ฉะนั้นประเดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ยคือโจทย์ของผมสำหรับรถคันนี้ หน้าที่ของผมนะครับสำหรับ 230R คันนี้นะครับ ทำรถคันนี้ให้กับเจ้าของขี่ได้ นี่คือหน้าที่ของผม นะครับ ต้อมกระชายดำคนหมอมีร้าน นะครับ แล้วเปิดก็ส่งรถมาคือติกๆอันนี้คือคันแรกนะ แหมคันหนึ่งกำลังตามมานะครับ แหมคันหนึ่งเป็นของพี่เฉิน 230 ป้ายแดงเหมือนกัน
อันนี้ใส่อันนี้เรียบร้อยแล้ว
ล็อกยางครับ
ใส่ล็อกยางเรียบร้อย
ครับ แต่เดี๋ยวรถคันนี้จะเปลี่ยนไปแหมเยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะแปลงขึ้นใหม่ครับ ผมจะเฮือปี้ขี่ได้ เอาคลิปนี้นะครับถ่ายไว้นะครับเนื่องว่าผมทำการรับรถไปที่เรียบร้อยนะครับ โอเค
สมบูรณ์นะครับเนาะ
สมบูรณ์ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนิ่มซี่เสียงครับ เรียบร้อยแล้วครับผม 230R ป้ายแดงนะครับ จากกทมตอนนี้อยู่ในรถตู้ต้อมกระชายดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการ ยึดรถนะครับ แล้วก็แหมสักกำหนึ่งผมก็จะทำการปิดตู้แล้ว นี่นะครับทำการปิดตู้นะครับ โอเค จากนี้ไปครับรถคันนี้เป็นหน้าที่ของผมนะครับ ต้อมกระชายดำ TKD Enduro Thailand ครับผม